สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน คลิปนี้จะเป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาประจำเดือนมกราคมของชาวราศีมีนค่ะ และก่อนอื่นเลยนะคะ ต้อง ขอสวัสดีปีใหม่นะคะสำหรับชาวราศีมีนทุกผู้ทุกคน Happy New Year สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ชาวราศีมีนทุกๆท่านทุกๆคนที่รับชมคลิปนี้มีความสุข มีความเจริญ มีแต่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ อะไรที่เป็นเรื่องที่น่ายินดีขอให้เกิดขึ้น และก็ขอให้ชาวราศีมีนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดปีกันเลยนะคะนะสำหรับชาวราศีมีนเนาะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมค่ะ ถึง 13 เมษายนนะจ๊ะ และในคลิปนี้เราจะทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินแล้วก็โชคลาภความรักนะคะเราก็จะพิเศษหน่อยแบ่งเป็น 3 สถานะด้วยกันนะคะ ความรักเนี่ย part แรกจะพูดถึงเรื่องของคนโสด part ที่ 2 จะเป็น part ของคนคุยไม่ชัดเจน และ part ที่ 3 จะเป็น part ของคนมีคู่นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มในการทำนายกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ต้องบอกทุกๆคนก่อนว่าโบไม่ใช่หมอไม่ใช่ครู ไม่ใช่อาจารย์ แต่เป็นผู้ที่มีครูบาอาจารย์ และสามารถสื่อสารและถ่ายทอดพลังงานด้านดีและข่าวสารให้แก่ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังผ่านหน้าไพ่ได้ เพราะฉะนั้นภาษานะคะของช่องเราก็อาจจะไม่ได้สละสลวยมากเพราะเราอยู่กันแบบเพื่อน อยู่กันแบบกัลยาณมิตรนะคะ ไม่ต้องติดซีเรียสกันเนาะพยายามมีความสุขกับคลิป แล้วก็ดึงดูดอะไรที่ดีๆไปนะคะ ทีนี้ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไทยหรือศาสตร์ตะวันตกคุณสามารถรับชมรับฟังได้นะคะ แต่ก็เน้นไปที่เรื่องของดีๆแล้วกันนะอะไรที่ดีๆก็ดึงดูดกันไปเนาะอ่ะไปกันเลยนะคะ เรามาเริ่มต้นนะคะที่เรื่องราวของหน้าที่การงานการเงินและโชคลาภของชาวราศีมีนกันก่อนเลยค่ะนะ ชาวราศีมีนขอดูพลังงานเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานโชคลาภที่ผ่านมาก่อนหน้านี้หน่อยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ การงานการเงินโชคลาภของคุณเป็นอย่างไรนะคะไพ่ขึ้น The Tower เลยมีเรื่องเซอร์ไพรส์มีเรื่องที่ตัวเองแบบไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวนะ สี่ดาบค่ะ การงานนิ่งเนาะเงียบนิ่งนะคะหกถ้วยนะคะ คุณช่วยเหลือคนอื่นอะคุณช่วยเหลือคนอื่นเยอะคนที่คุณช่วยเหลือเยอะแยะไปหมดเลยเหมือนเขาเองอาจจะไม่ได้มา support คุณไม่ได้มาดูแลคุณเหมือนที่คุณคาดหวังไว้หรือเปล่าไพ่ดาบขึ้นหมดเลย มันเป็นไพ่ดาบเนี่ยมันเป็นสัญญาณของคนที่ได้รับสารได้รับเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจมานะคะ บางผู้บางคนเนี่ยโบมองว่าคุณอาจจะได้รับข่าวหรืออาจจะรู้อะไรมาโดยที่ตัวเราเองก็ รู้สึกไม่สบายใจอ่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่สบายใจก็คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้นะคะ มันมีพลังงานของคนที่ช่วยเหลือแต่คนอื่นนะ ช่วย มีแรงจะช่วยเขาก็ช่วยนะคะไม่ได้โฟกัสเลยว่าช่วยคนอื่นแล้วตัวเองจะลำบากไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือพลังงานก่อนหน้านี้นะคะนะของชาวราศีมีนทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะคะในส่วนของเดือนมกราคมนี้สำหรับชาวราศีมีนนะคะว่าเรื่องของการงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะการงานของคุณนะคะไพ่ขึ้นนะคะเดวิลนั่นหมายความว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดก่อนหน้านี้แล้วมันถึงจุดสิ้นสุดและมีการเริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนเรื่องการงานนะจ๊ะทุกคนถ้าเกิดว่าผู้อ่านไพ่พูดไวไปนะคะคุณสามารถปรับได้นะคะด้านล่างนะคะด้านล่างคลิปจะมีรูปฟันเฟืองนะคะไปปรับความเร็วความช้านะคะของคลิปได้นะจ๊ะเอาที่สะดวกเลยเนาะก็จะขออนุญาตพูดไวนิดนึงมันปรับมันเปลี่ยนไม่ได้จริงๆนะคะนะ ในส่วนนี้เท่าที่เห็นจากหน้าไพ่นะคะคุณต้องการความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการงานเหมือนกับว่ามีคนเอาเปรียบคุณแหละเพราะว่าคุณถูกเอาเปรียบคุณถูกเอารัดเอาเปรียบเกี่ยวกับเรื่องของการงานมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคฉันทนไม่ไหวแล้วถึงจุดสิ้นสุดและถึงจุดที่หมดความอดทนและฉันต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะให้สถานการณ์มันดีขึ้นด้วยการที่คุณอาจจะพูดอาจจะสื่อสารอย่างชัดเจนตรงไปตรงมาว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรเกี่ยวกับเรื่องของการงานคุณไม่ต้องการรับผิดชอบอะไรเยอะคุณไม่ได้ต้องการให้ใครมาเอาเปรียบคุณคุณไม่ได้ต้องการให้งานมันเป็นในรูปแบบนั้นๆเพราะคนอื่นมาทำให้มีปัญหาคุณจะพูดคุณจะเคลียร์มันมีการเคลียร์เกิดขึ้นนะคะอะไรที่มันเป็น toxic ที่ไม่อยากให้เกิดมันก็อาจจะเกิดขึ้นในที่ทำงานมีเรื่องของการสื่อสารที่เข้าใจผิดกันมีความอิจฉามีมันเกี่ยวกับเรื่องของหยุ่มหยิมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์นะคะทีนี้ต้องบอกแบบนี้นะด้วยหน้าไพ่มันขึ้นนะคะค่อนข้างชัดเจนว่าการที่คุณพูด การที่คุณบอกการที่ตรงไปตรงมาและซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานมันส่งผลทางด้านดีกับคุณนะทำให้คุณนะคะได้รับโอกาสที่ดีๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจด้วยนะคะอาจจะหมายความว่ามันพูดไปแล้วแล้วมันสบายใจแล้วมันทำให้ใครหลายๆคนเข้าใจกันหรืออาจจะทำให้ใครหลายๆคนเข้าใจคุณและเรื่องของการงานมันดีขึ้นพอการงานมันดีขึ้นการเงินมันก็ดีขึ้นได้นะมันก็เป็นไปได้อาจจะมองในลักษณะนี้บางผู้บางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบว่าเปลี่ยนงานไม่ทำละงานเนี่ยไปทำอย่างอื่นลาออกอะไรอย่างเงี้ยมีนะหน้าไพ่ขึ้นอยู่นะอยากลาออกจากที่เดิมเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้มีแนวโน้มอย่างนี้เช่นเดียวกันส่วนใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นนายตัวเองนะคะช่วงระยะนี้อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารที่มันไม่เข้าใจกับลูกน้องหรือบริวารนะคะหรือคนรอบตัวนิดนึงเพราะว่าภาษาหรือว่าการสื่อสารของเรามันอาจจะไม่ได้ ทำให้คนที่ได้รับฟังอะค่ะรู้สึกดีสักเท่าไหร่นะคะมันอาจจะทำให้คนที่อยู่รอบตัวเรามองเราในเชิงที่ว่า อาจจะดูดุไปหรือเปล่าอาจจะดูแบบจริงจังไปหรือเปล่าเครียดไปหรือเปล่าอะไรไปหรือเปล่าแบบนี้ก็ได้นะคะมันเลยเกิดความกดดันอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะถ้าพูดถึงเรื่องของการงานสำหรับผู้ที่เป็นนายตัวเองอะเนาะก็ประมาณนี้ทีนี้นะคะแนวโน้มนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินจะเป็นอย่างไรบ้างล่ะ การเงินของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างคะ การเงินของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างคะ การเงินโชคลาภของคุณไพ่ Temperance ขึ้นนะคะ ไพ่ The Sun ขึ้น ว้าว แสดงว่าราศีมีน ช่วงนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของโชคลาภว้าวได้เด้อ มีเด้อ เป็นในทิศทางที่ดีอยู่เด้อนะเก้าถ้วย คุณจะสมหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เอาพูดง่ายๆ ถ้าเกิดว่าคุณลงทุนลงแรง หรือคุณได้ตั้งอกตั้งใจทำงานนะคะ หรือได้ตั้งอกตั้งใจนะคะ ไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแบบเต็มที่ 100% โอกาสที่คุณจะสำเร็จและพึงพอใจในสิ่งที่คุณต้องได้ มันมีแน่นอนไพ่สามเหรียญขึ้นนั่นหมายความว่าบางผู้บางคนนะคะ เอาเงินไปลงทุนกับธุรกิจลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของงานตัวเองนะคะ อาจจะเป็นช่วงเริ่มต้นและเป็นช่วงของการรอคอย ซึ่งมองว่าผลของการรอคอยมันจะเป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับคุณใครรอคอยโชคลาภทางการเงินก็มีโอกาสได้เช่นเดียวกัน แต่กว่าจะได้นะคะ คุณก็อาจจะ มีความรู้สึกว่า คุณอาจจะไม่ได้คาดหวังกับมันโบโบต้องพูดแบบนี้นะคะ บางผู้บางคนถ้าเรื่องของโชคลาภคุณไม่ได้คาดหวังหรอก คุณไม่ได้คาดหวังเรื่องโชคลาภแต่คุณคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของงานซะมากกว่า แต่มีโอกาสได้ลาภลอยนะคะ มีโอกาสได้ลาภลอยได้จากอะไรนะคะ บอกว่าก่อนหน้านี้ตัวคุณเองอะค่ะ ชาวราศีมีนบางผู้บางคนไปกราบสักการะพระปางนาคปรกมาหรือองค์มุจรินนคราชมา มุจรินนคราชดูยังไง เป็นรูปพระพุทธนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มีพญานาคนะคะ เกี้ยวพันพระพุทธนะคะ แล้วก็แผ่แม่เบี้ยมาแบบเนี้ย แล้วก็มี พระนาคปรกคือ พระพุทธรูปอะค่ะที่ประทับอยู่บนพญานาคนะคะ ซึ่งพญานาคอาจจะแผ่7เศียรหรือ9เศียรก็ได้นะคะ ล่าสุดนี้คุณเพิ่งไปขอพรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหน้าที่การงานและครอบครัวมา แล้วโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งนี้มีสูงมาก ขอบอกว่าไพ่อยากจะสื่อสารเชิงนี้ เพราะว่าตัวของคุณเองนะคะ จะได้รับสิ่งที่ดีๆ จากสิ่งที่คุณไปทำนั่นเองนะ ทีนี้ขอดูไพ่แนะนำหน่อยไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรสี่ไม้เท้ามีงานเฉลิมฉลองนั่นหมายความว่าคุณอาจจะได้โชคได้ลาภจากงานเฉลิมฉลองนะคะ อาจจะได้ของขวัญของกำนัลรวมทั้งได้รับข่าวดีจากการเฉลิมฉลอง อาจจะเป็นช่วงหน้าเทศกาลเนาะใครที่รอรับของขวัญของกำนัลของรางวัลหรือโบนัสโอกาสที่จะได้ในส่วนนี้เป็นที่พึงพอใจของคุณมีนะคะนะก็ประมาณนี้เลยขอให้ชาวราศีมีนทุกผู้ทุกคนนะคะโชคดีดวงดีดวงเปิดนะคะส่วนใครที่ฟังการอ่านไพ่แล้วมีความรู้สึกเอ๊ะอยากจะดูต่อเพราะอยากจะให้เป็นดวงของตัวเองสามารถ add ไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยนะคะเพราะดวงนี้มันเป็นดวงรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งแต่ถ้าคุณคิดว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณก็น้อมรับพรน้อมรับพลังงานด้านดีไปนะคะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่เรื่องของความรักกันบ้างนะคะซึ่งความรักในส่วนนี้นะคะเราจะแบ่งเป็น3สถานะด้วยกันนะคะสถานะแรกจะเป็นสถานะของคนโสดสถานะที่2จะเป็นสถานะของคนคุยไม่ชัดเจนและสถานะที่3จะเป็นของคนมีคู่นะคะ คนโสดค่ะนะคนโสดนะคะก่อนหน้านี้คุณเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยคนโสด คนโสดก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรคะขอดูไพ่นิดนึงเนาะคนโสดนะคะด้วยไพ่ขึ้นนะคะเพจเหรียญก่อนหน้านี้ดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองนะคะเจอและเจอรู้สึกว่าตัวเองเจอคนที่ถูกอกถูกใจอาจจะเป็นเนื้อคู่ soulmate หรืออาจจะเป็นพลังงานบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกรุ่มร้อนนะคะในใจเบาๆนะกำลังอยู่ในช่วงการศึกษาแอบส่องแอบมองแอบดูคนคนนี้อยู่และดูเหมือนกับว่าคุณนะคะลดกำแพงของคุณลงเพื่อที่จะไปศึกษากับคนคนนี้ด้วยทีนี้โบยังไม่รู้นะว่าใครเพราะพลังงานนี้มันเป็นส่วนก่อนหน้านี้นะคะหรือของเดือนที่แล้วทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเดือนนี้นะคะคุณผู้ที่โสดอยู่สำหรับชาวราศีมีนคุณกำลังดิวอยู่กับใครคุณกำลังคุยกับใครกำลังคบอยู่กับใครนะคะหรือพลังงานในส่วนนี้จะบอกเล่าเรื่องราวความรักของคุณในเดือนนี้อย่างไรนะคะ The Hangman บัขึ้นใบแรกเลยจ้านะคะใบที่2 The Chariot นะคะนั่นหมายความว่าคุณอาจจะกำลังเจอคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนอยู่สถานที่ไกลๆหรืออาจจะต้องเดินทางไปเจอกันหรือบางผู้บางคนอาจจะไปเที่ยวมาแล้วปะกันเป็นแลก IG แลก LINE แลกอะไรแลก contact กันอะไรก็ว่าไปนะคะเจอกันจากการเดินทางล้วนๆเลย ว้าว เฮ้ย ไพ่ดีอ่ะ คนโสด คนโสดคุณมีเสน่ห์ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ต้องบอกแบบนี้เลยมีคนอยากจะเข้ามาพิชิตใจคุณมีคนอยากจะเข้ามาขายขนมจีบมีคนอยากจะเข้ามาเริ่มต้นกับคุณซึ่งคนที่เข้ามาในลักษณะนี้อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้อาจจะเป็นคนที่ทำงานก็ได้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้รวมทั้งคนคนนี้บอกว่าอยู่ในชีวิตคุณแล้วก็มีหรือกำลังจะเข้ามาก็มีหรือเหมือนกับว่าคุณอาจจะกำลังคุยอยู่กับใครแบบอยากรู้จักคุณไปแอบส่องแอบมองเขาแล้วเขารู้ว่าคุณกำลังส่องเขาอยู่แบบนี้ก็ได้นะคะเขาก็อยากเข้ามาทำความรู้จักคุณเพราะมีความรู้สึกว่าตัวของคุณเองน่าสนใจนะคนคนนี้อาจจะเกิดในราศีกรกฎราศีกุมนะคะเมษสิงห์ธนูและพฤษภกันมังกรก็ได้นะคะทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่าบทสรุปความสัมพันธ์ของคนโสดชาวราศีมีนจะไปในทิศทางไหนนะคะในเดือนมกราคมนี้นะคะ คุณอยากจะจริงจังกับใครสักคนหนึ่งอ่ะหรือคุณอาจจะได้รับสารบางอย่างว่ามีใครเข้ามานะคะอยากจะจริงจังอยากจะคบหากันเป็นเรื่องเป็นราวอยากจะชัดเจนว่าขอเปิดใจหน่อยขอคุยหน่อยขอคุยหน่อยขอคบขอเคลียร์นะคะอาจจะมีคนมาบอกสารภาพนะคะว่าแอบชอบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย เราก็มีดีเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่โสดก็ได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดูเหมือนกับว่าคุณไม่โสดแล้วอะคนโสดนะคะแนวโน้มในความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนมกราคมนี้โอกาสที่จะโสด อ่ะ 20% อีก 80% น่าจะสละโสดช่วงปีใหม่นะน่าจะสละโสดช่วงปีใหม่อาจจะขยับสถานะเป็นคนคุยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอ่ะคนโสดโบแนะนำให้คุณไปดูในส่วนของสถานะของคนคุยไม่ชัดเจนด้วยเพราะอยู่ในนี้มันมีความรู้สึกมันได้กลิ่นอายของคนที่โสดที่เหมือนไม่โสดนะโสดที่เหมือนไม่โสดโสดไม่จริงโสดเล่นๆโสดมีคนคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นไปดูในส่วนของ part คนคุยไม่ชัดเจนกันด้วยก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของไพ่แนะนำนิดนึงนะคะ ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณนะคะสำหรับชาวราศีมีนคนที่กำลังโสดอยู่นะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะไพ่พระขึ้น2รอบและแสดงว่าคุณกำลังเจอคนที่มีศีลเสมอกันนะคะไพ่ The Moon นะคะคนคนนี้อาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรือรอจังหวะการ commit กับคุณการสื่อสารจากคุณก็ได้นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าวันนี้คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้มันใช่ไม่ต้องลังเลไม่ต้องลังเลนะคะเข้าหาเขาได้นะคะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนได้ไม่ต้องรอนะจ๊ะนะอย่าคิดเยอะคิดมากนะคะได้ช้าๆได้พระเล่มงามไม่มีจริง <laughs> ช้าๆได้พระเล่มงามไม่มีจริงนะอ่ะไปกันต่อที่สถานะของคนคุยไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะใครที่เข้ามารับชมรับฟังในส่วนนี้แล้วนะคะมีความรู้สึกเอะกับหน้าไพ่นะคะก็สามารถดูเป็นการส่วนตัวได้นะจ๊ะย้ำนิดนึงนะคะว่าดวงนี้ไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งเป็นดวงรวมเพราะฉะนั้นถ้าอยากดูเป็นดวงของตัวเองนะคะแนะนำให้มาดูเป็นการส่วนตัวและนำวันเดือนปีเกิดของตัวเองมาด้วยถ้าเกิดว่าคุณมีคู่กรณีเอาวันเดือนปีเกิดของคู่กรณีมาด้วยนะคะนะไปกันต่อนะจ๊ะ มาสถานะของคนคุยนะคนคุยไม่ชัดเจนนะก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรไพ่ The Star ขึ้นนะจ๊ะไพ่สีดาบขึ้นนะคะ โอเคเหมือนคุณจะนิ่งคุณรู้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันทำให้คุณปสด ก่อนหน้านี้คุณรู้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันทำให้คุณรู้สึกปสดปสดคืออะไรนักเรียนปสดคืออะไรคะปสดคืออะไรคะถ้าไม่รู้ให้เพื่อนที่รู้คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ <laughs> ถ้าไม่รู้เพื่อนที่รู้ช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปทีนะคะปสดคืออะไรนะคุณอาจจะกำลังเจอความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะทำให้คุณรู้สึกแบบ โหมันไม่โอเคอ่ะมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ได้อ่ะนะก่อนหน้านี้นะอันนี้คือสถานการณ์ก่อนหน้านี้คุณไม่อยากตามแล้วคุณไม่ต้องการตามไม่อยากตามเขาแล้วอยากจะมาใช้ชีวิตแบบสบายๆอยากจะอยู่ในโหมดของคนที่อยู่สบายๆในความสัมพันธ์บ้างไม่อยากตามไม่อยากสนใจไม่อยากอะไรใดๆแล้วเพราะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันทำให้คุณรู้สึกปสดนะคะคุณก็เลยเอาตัวเองอะค่ะไปเป็นจุดเด่นนะคะไปพัฒนาตัวเองไปทำตัวเองให้สวยไปทำตัวเองให้รอไปโฟกัสที่ตัวเองพักบ้างอะไรบ้างพักผ่อนใจพักผ่อนกายอยู่ในโหมดนี้นะคะอันนี้คือสถานการณ์ก่อนหน้านี้ทีนี้เรามาดูในส่วนของเดือนมกราคมกันบ้างนะคะในส่วนของคนที่ คุณกำลังดิวอยู่คนที่คุณกำลังคุยอยู่คนคนนี้คือใครนะคะแล้วเขาคิดอะไรนะคนคนนี้อาจจะเกิดในราศีเมษสิงห์ธนูนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะเมษสิงห์ธนูมีนกรกฎพิจิกนะคะพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะว้าวไพ่เขาดีจังเลยอ่ะคนคนนี้เขาอาจจะอยู่ไกลอยู่คนละที่นะคะหรือบางผู้บางคนมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณไม่น่าจะคุยกันแป๊บๆนะน่าจะคุยกันนานแล้วไหมน่าจะคุยกันสักระยะหนึ่งแล้วไม่น่าจะต่ำกว่า8เดือนและหลายคนคบหรือคุยกันไม่น่าจะต่ำกว่า8เดือนแล้วนะคะกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วคุณมีความรู้สึกว่า เขามีความรู้สึกว่ามันไม่พัฒนาเนาะมันพัฒนาช้านะคะเขาก็รู้แหละว่าเขาพัฒนาช้าเพราะตัวเขาเองก็ค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่เก็บความรู้สึกไม่ค่อยกล้าแสดงออกบางผู้บางคนนะคะอาจจะหมายความว่าตอนนี้เขาไปโฟกัสที่เรื่องของการทำงานเรื่องของการหาเงินพัฒนาตัวเองและครอบครัวอยู่นะคะ อาจจะอยู่ในโหมดของคนที่เป็นคนที่ต้องแบกรับภาระนะคะหลายๆอย่างในครอบครัวเลยทำให้ตัวเขาเองไม่สามารถมา commit กับคุณได้เต็มที่ 100% เขาก็คิดเยอะนะคะเขาคิดถึงคุณเอาคุณออกจากหัวไม่ได้หรอกในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เพราะตัวเขาเองก็รู้ว่าปัญหานะคะในความสัมพันธ์นะคะนอกเหนือจากเรื่องของการเงินที่เขาจะต้องไปโฟกัสแล้วเรื่องของครอบครัวที่เขาจะต้องไปโฟกัสแล้วตัวเขาเองยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันมีระยะห่าง นะคะบางผู้บางคนอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะคะไม่ค่อยได้เจอกันมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันดูลดลง นะคะตัวเขาเองก็รู้สึกและสัมผัสได้นะคะคนคนนี้อาจจะมีตัวเลขในวันที่เกิดที่ติดเลข8เลข1เลข0นะคะแล้วก็เลข9นะคะลองดูนะคะลองดูนะยังไงแล้วไพ่มันไม่ได้ขี้เหร่เขายังมีความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณอยู่แค่ว่ารู้สึกคิดเยอะว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรอเขาเครียดนะการที่คุณเงียบไปหรือการที่คุณแบบว่าไม่ได้สนใจเขาเหมือนเมื่อก่อนเขาเครียดนะคะเขาคิดเยอะนะก็สมน้ำหน้าไหมล่ะเธอ ช้าสักขนาดนี้นะก็สมน้ำหน้าไหมล่ะนะทีนี้ไหนขอดูบทสรุปในส่วนของความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมกราคมนี้หน่อยนะจ๊ะ บทสรุปในความสัมพันธ์นะคะมันมีการต่อสู้ไพ่7เหรียญ7ดาบขึ้นนะคะ รออย่างเดียวอะกับคนนี้รอปรับความเข้าใจกันอย่างเดียวมันจะมีการปรับความเข้าใจในความสัมพันธ์นะคะ ในเดือนนี้มันจะมีในหมวดของการเริ่มต้นใหม่ปรับความเข้าใจนะคะทำให้แบบรู้สึกว่าดีแน่ดีจะชุ่มกระชวยหัวใจดีต่อใจมีเรื่องดีต่อใจเกิดขึ้นเพราะได้สื่อสารกันหรือบางผู้บางคนอาจจะได้มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันมันก็เลยแบบมันดีขึ้นมันกระชุ่มกระชวยมันมีแฮง นะคะมันมีเรี่ยวมีแรงในการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้ ก่อนหน้านี้น่าจะต้นอาทิตย์นะคะต้นเดือนนะมันมีเรื่องให้ต้องคิดเยอะนะคะว่าเอ้ยจะรอหรือจะพอแค่นี้จะรอจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้หรืออะไรยังไงนะคะคุณอาจจะคิดเยอะในช่วง ต้นเดือนแต่ว่ามองดูเหมือนว่าคุณกับเขาก็จะปรับความเข้าใจกันอยู่ดีนะคะจะปรับความเข้าใจกันอยู่ดีแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะกลับไปสู่โหมดของคนที่มี action ต่อกันในเชิงที่ว่ามีความสม่ำเสมอในความสัมพันธ์นั่นแหละค่ะนะแต่ถ้าถามว่าโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์จากในเดือนนี้นะคะจากคนคุยเป็นแฟนมีไหมไพ่ก็ยังไม่ได้ขึ้นว่ามันจะต้องมีเพราะต่างคนต่างไปโฟกัสกันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและการทำงานนะคะน่าจะไปโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักนะคะน่าจะปล่อยความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไว้ให้มันอยู่ในแบบของคนคุยอยู่ทั้งคุณและของเขานะคะนะก็ประมาณนี้ที่นี่ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเอ่ย ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเอ่ย ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเอ่ย ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเอ่ยคนคุยไม่ชัดเจนให้เวลานะคะให้เวลานะเนี่ยมันมีการเริ่มต้นแน่นอนขอแค่ให้เวลา นะคะคุณเองอ่ะ รู้ไหมว่าตอนนี้ตัวของคุณเองอ่ะก็มีกำแพงให้กับเขานะไพ่ก็บอกว่าถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นนะคะไม่ใช่อยากจะเริ่มต้นอยากจะให้มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ให้คุณให้เวลากับมันนะคะให้คุณให้เวลากับมันอย่าไปกดดันเขาเพราะเหมือนตัวคุณเองกำลังมีกำแพงให้เขาแล้วเพราะว่าเขาทำงานในความสัมพันธ์ช้าเพราะฉะนั้นเข้าใจกันและการสื่อสารกันให้มากขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าคนใดคนหนึ่งเงียบไปก็พยายาม ทักทายกันหน่อยเพราะอย่างน้อยๆความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันคุ้มค่ากับการรอคอยเท่าที่เห็นจากหน้าไพ่นะคะนะมันมีความแบบอยากลงทุนอยากชัดเจนเกิดขึ้นอยู่นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณนะคะทั้งคู่นะคะมีความเข้าใจกันดีเนาะเนี่ยไพ่ใต้สำรับยังขึ้น2ถ้วยเลย ไพ่ใต้สำรับยังขึ้น2ถ้วยเลย มันดีอยู่เด้อมันดีอยู่เด้อนะถ้าคนเรามันรักกันแล้วมันเข้าใจกันทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองแหละนะในส่วนนี้คนคุยไม่ชัดเจนดวงไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นชาวส่องชาวราศีมีนเองก็ดีหรือเป็นชาวราศีมีนเองก็ดีนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเพราะไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งมันเป็นดวงรวมนะอยากให้เป็นดวงของคุณนะคะแล้วคุณอยากจะรู้ว่าจะต้องพัฒนาความสัมพันธ์ไปแบบไหนคุยกับเขาใช่คู่กันไหมแล้วเป็นคู่กันแบบไหนจะได้เป็นแฟนกันหรือเปล่าเป็นแฟนกันยาวไหมยิงยาวไหมได้แต่งงานกันไหมอะไรกันไหมอยากรู้นะคะเอาดวงของคุณและดวงของเขาวันเดือนปีเกิดของคุณแล้วดวงวันเดือนปีเกิดของเขามาดูเนาะก็ประมาณนี้เลยนะคะนะแนะนำให้มาดูเป็นการส่วนตัวดีกว่านะจ๊ะนะก็มาสอบถามคิวกันเลย รีบพูดคิวกันก่อนได้นะคะนะประมาณนี้เลยนะคะถ้าพูดไวไปขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะผู้อ่านไพ่เป็นคนพูดค่อนข้างไวนะคะถ้าเกิดว่า อยู่ในสถานการณ์ปกติโบก็จะพูดไวนะคะถ้าเกิดว่าป่วยก็จะพูดช้านิดนึงนะคะเช่นหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะพูดช้านิดนึงนะทีนี้เรามาดูในส่วนของคนที่มีคู่กันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีมีนเนาะคนมีคู่ชาวราศีมีนค่ะก่อนหน้านี้สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรดูเหมือนกับว่าคุณนะคะ คุณอยากไปง้อเขา แสดงว่าคุณน่ะนิ่งคุณทำผิดกับเขาก่อนหน้านี้นะ รักกันแหละ รักแหละแต่เหมือนมีคำพูดที่แบบทิ่มแทงใจกันน่ะเหมือนพูดเหมือนสื่อสารอะไรที่มันทิ่มแทงใจกันเห็นไหมทั้งคู่อ่ะมันรักกันขนาดเนี้ยแต่ไม่เข้าใจกัน นะคะ เนี่ยก่อนหน้านี้ไพ่บอกว่าคุณกับเขาอ่ะเหมือนมีปัญหากันนะคะแล้วก็อีกคนคุณอ่ะไม่กล้าไปง้อเขา ไม่กล้าไปง้อเขากลัวเสียฟอร์ม นะคะแต่ตอนนี้โบว่าคุณน่าจะคิดได้แล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่รีบไปง้อไม่รีบไปคุยไม่รีบไปเคลียร์ พังแน่ๆเพราะสามดาบขึ้นแล้ว นะคะคุณทั้งคู่ยังรักกันอยู่รักกันมากด้วยมีความเป็นคู่กันสูงมากนะคะไพ่คิงถ้วยควีนถ้วยขึ้นขนาดนี้คู่กันไหมล่ะ นะไหนขอดูหน่อยนะคะเดือนมกราคมนี้นะคะในส่วนของความสัมพันธ์ของคนมีคู่จะเป็นอย่างไรค่ะคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ค่ะ คุณอาจจะกำลังดิวอยู่กับคนที่เกิดราศีพฤษภกันมังกรเมษสิงห์ธนูนะคะ มีนกรกฎพิจิกตัวเลขในชีวิตของแฟนคุณของคู่คุณหรือคนที่คุณรักอาจจะมีเลข9เลข4แล้วก็เลขโอ้หนักๆไปที่เลขเบิ้ลเนาะเลข9เลข4เลข8ในชีวิตนะคะคนคนนี้อาจจะเกิดราศีกันเนาะมีหนักๆไปที่ราศีกันราศีสิงห์ราศีกรกฎนะคะเห็นไหมคุณอยากไปง้อเขา เขาก็รอให้คุณมาง้อต่างคนต่างแบบชัดๆลดๆใส่กันนะทั้งๆที่ก็ยังรักกันอะ ฝั่งเขานิ่งคุณรู้สึกว่าฝั่งเขานิ่งใช่ไหม ฝั่งเขานิ่งแล้วพยายามตีตัวออกห่างใช่ไหม พยายามเหมือนแบบไม่สนใจคุณพยายามไปใช้ชีวิตเขาเหมือนเขาทำให้คุณรู้ว่าเฮ้ยฉันไม่มีเธอก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคุณรู้สึกไหมมีนคุณรู้สึกใช่ไหมว่าเขาอะ เหมือนเขาแบบไม่มีเราเขาก็มีความสุขปะวะแต่จริงๆเราไม่ใช่เด้อรอคุณมางออยู่ทำทรง แถวบ้านเรียกทำทรงแบบ อีโก้แหละนะอันนี้คือฝั่งเขานะแต่เขาจริงๆเขาก็มีความสุขแหละเขาก็อยู่ได้แหละแต่ว่าจะดีไหมจะดีกว่าไหมถ้ามีคุณเข้ามาในชีวิตอะจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่ามีคุณมาง้ออะไรอย่างเงี้ยนะเขารออยู่เขารออยู่ทีนี้ไหนขอดูบทสรุปในส่วนความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่นะคะในช่วงเดือนมกราคมนิดนึงนะคะไพ่10เหรียญ Temperance โหย ได้ง้อแหละไม่ใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ง้อบอกว่าคุณอาจจะเป็นฝ่ายไปง้อเขาก่อนเนี่ย ไปง้อไปคุยไปเคลียร์โอ้ my god นะไปง้อไปคุยไปเคลียร์นะคะกระจุยกระจายกันเลยนะ ไปง้อไปคุยไปเคลียร์นะคะไปบอกรักไปสารภาพรักสารภาพผิดสารภาพบาปอะไรก็ว่ากันไปนะคะมีคนใดคนหนึ่งในที่นี้นะคะที่มีพลังงานของความเป็นผู้หญิงถ้าคุณเป็นผู้หญิงถ้าเกิดว่าคุณที่มารับชมคลิปนี้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะพูดจะบอกกับเขาว่าคุณรักและแคร์เขามากแค่ไหนจะเป็นคำพูดออกจากปากคุณเลยว่าเขาคุณไหนเห็นเขาอะเป็นคนที่ อยากจะร่วมชีวิตด้วยนะรักเธอนะไม่อยากให้เธอแบบไปจากเราเลยแล้วก็อะไรที่มันไม่เข้าใจกันก็มาปรับความเข้าใจกันนะขอโทษนะขอให้อะไรอะไรที่แบบมันเคยเกิดขึ้นแบบมันผ่านไปเนาะเราแบบมันมีการสื่อสารแบบเชิงที่แบบมันเป็นเชิงบวกเชิงดีๆเกิดขึ้นนะคะแบบชัดเจนเลยว่าเราจะไม่ทำแบบนี้อีกเราจะไม่โกรธเธออีกเราจะไม่งอนเธออีกอะไรอย่างเงี้ยนะเราจะไม่ทำอะไรที่เธอไม่สบายใจอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายชายฝ่ายตรงข้ามของคุณนะคะจะเป็นคนมาเข้าหาคุณเองนะคะประมาณนี้ทีนี้ขอไพ่แนะนำสำหรับชาวราศีมีนหน่อยเนาะ ขอไพ่แนะนำให้กับชาวราศีมีนกันหน่อยค่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะไพ่แนะนำบอกว่าเห็นไหมไปง้อกันเถอะนะอย่าปล่อยให้เขารอฮะสี่เหรียญสี่ถ้วยเห็นไหมต่างคนต่างงอนกันอะเฮ้ยเธอเป็นอะไรกันเนี่ยนะสองคนนะคะที่รักที่รักกลับมาคุยกันเถอะนะที่รักกลับมาคุยกันเถอะนะเรามา เข้าอกเข้าใจกันเถอะนะ ไพ่แนะนำก็บอกว่าให้ไปง้อ ง้อเถอะไปคุยเถอะไปเคลียร์เถอะนะเขาคือความมั่นคงในชีวิตของคุณเขาคือควีนเขาคือคนที่คุณน่ะควรที่จะให้ความสำคัญกับเขาเพราะเขาเป็นเงินเป็นทองเป็นถุงเงินถุงทองของคุณก็ได้บางผู้บางคนนะอาจจะอยู่กับสายเปย์แบบนี้ก็ได้นะก็ประมาณนี้เลยค่ะหน้าไพ่ก็บอกประมาณนี้นะคะสำหรับคนมีคู่ในส่วนของชาวราศีมีนนะคะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศไพ่ออราเคิลนะคะอยากจะบอกอะไรกับลูกหลานนะคะถ้าเกิดว่าคุณนะคะเป็นชาวราศีมีนสิ่งที่องค์พ่ออยากจะบอกกับคุณคืออะไร นะคะสิ่งที่องค์พ่ออยากจะบอกกับคุณคืออะไรนะคะเลขนำโชคของคุณคือเลข5นะคะว้าว แสดงว่าอะไรที่มันไม่ดีอะพ่ออยากให้คุณ move ออกมา move ออกมาจากจุดที่มันทำให้ คุณเกิดความ toxic อะนะ move ออกมาอะไรที่มัน มันเป็นการนินทาการว่าร้ายการกล่าวไม่ดีให้คุณ move ออกมาอะไรที่คุณรู้สึกสัมผัสได้ว่าตรงนั้นมันไม่เหมาะกับคุณให้คุณ move ออกมานะคะ delight นะอ่ะเนี่ยเห็นไหมไปหาสิ่งที่มันบรรเจิดบรรจลงใจสิ่งที่มันเป็นแสงสว่างทางธงทางธรรมก็ได้นะคะใครที่ไม่เคยเข้าวัดนะคะห่างวัดห่างบุญก็ไปทำบุญทำทานกันบ้างนะคะเหมือนพ่ออยากจะบอกว่าให้คุณหลีกหนีจากอุปสรรคและปัญหาหลีกมันออกมาไม่ต้องไปสู้มันก็ได้บางครั้งบางทีเอาสิ่งที่มันเป็นสติสมาธิปัญญาไปสู้โดยการแบบเข้าหาทางธรรมเข้าหาการสวดมนต์เข้าหาการแบบการอยู่กับตัวเองการมีสติอะไรอย่างเงี้ยไปสู้กับปัญหากับอุปสรรคก็ได้ในทุกๆเรื่องในชีวิตนะคะนะคนคิดไม่ดีกับคุณนะเขาจะแพ้ภัยไปเองถ้าเกิดว่าวันนี้คุณมีสตินะตามนี้เลยตัวเลขมงคลตัวเลขนำโชคคือ5กับ3นะคะขอให้ชาวราศีมีนที่รับชมรับฟังคลิปนี้ได้รับพลังงานด้านดีไป happy มีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะแล้วเจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะบ๊ายบายค่ะ